สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพันแมนทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปนะครับตัวเต็มของมังงะวันพันแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับก็รอตัวเต็มมาทีเดียวเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับความเดือดของการขึ้นภาคใหม่ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของวันพันแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วเลยหากใครจำกันได้นะครับพี่ไซตามะของเรานั้นถูกรุ่นพี่ที่อายุน้อยกว่าอย่างเจ้าฟอสนั้นนะครับท้าดวลท้าไฟนะครับหลังจากที่ไซตามะนั้นดูเหมือนจะยามเกียรตินะครับพี่ฟอสของเรานะครับก็เลยทำให้เกิดการต่อสู้กันของสองคนนี้ และเมื่อนะครับไซตามะนั้นจะไปดวลกับเจ้าฟอสใช่ไหมพี่แกนั้นก็คือออกจากห้องมาปรากฏว่านะครับโปจิกับอสุจิดำทั้งสองคนเนี่ยก็รอไซตามะอยู่ที่หน้าห้องไซตามะเห็นแบบนั้นก็เลยถามในทันทีว่าแต่ว่าพวกนายเนี่ยยืนรอฉันอยู่ตรงนี้มาโดยตลอดเลยเหรอเจ้าอสุจิดำได้โอกาสนี้นะครับก็เลยประจบสอพอในทันทีแน่นอนครับว่าแต่ว่าท่านเนี่ยได้โปรดอย่าทิ้งผมไว้ข้างนอกแบบนี้เลยให้ผมเนี่ยเข้าไปข้างในด้วยนะครับท่านหัวหน้าไซตามะนะครับเห็นแบบนี้ก็เลยบอกในทันทีแบบนี้เองเหรอสงสัยฉันเนี่ยจะต้องสร้างบ้านหมาไว้พวกแกอยู่ด้านหน้านี้แล้วล่ะเออฉันมีไอเดียดีๆนี่ถ้าแบบนี้เรามาเดิมพันกันดีกว่าการต่อสู้ของพวกเราเนี่ยหากใครนะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ต้องเอาไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยไปดูแลซะเจ้าฟอสเห็นแบบนั้นนะครับก็หงุดหงิดหน่อยๆนะครับแล้วก็บอกว่าหมางั้นเหรอแกคิดอะไรของแกอยู่นะดูทรงนี้เนี่ยหมาก็ไม่ใช่หรือมันเป็นลิงเนี่ยให้ฉันเรียกแกว่ายังไงดีบัตเตอร์ไฟ ดี เอ็กซ์ นะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยรู้สึกสงสัยว่าแต่ว่าพวกนายเนี่ยชัวร์จริงหรือเปล่าว่าเจ้าเนี่ยเนี่ยไม่ใช่สัตว์ประหลาดนายเอาตัวอันตรายเข้ามาในนี้หรือเปล่าเนี่ยเจ้าสุจิดำเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยพยายามนะครับจะแก้ต่างในทันทีเขานั้นพยายามนะครับจะทำให้ตนเองนั้นคล้ายลิงมากที่สุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้คนสงสัยว่าเขานั้นนะครับคือสัตว์ประหลาดซึ่งแน่นอนนะครับเจ้าฟอสเห็นแบบนั้นก็ไม่ได้แคร์อะไรนะครับมันก็คิดอยู่แล้วแหละว่ามันนั้นต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะมันก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเพียงแค่การเดิมพันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นถ้าแบบนั้นเนี่ยเรามาสู้กันเลยดีกว่าใครที่เป็นฝ่ายแพ้ก็เอาไอสัตว์เลี้ยงโง่ๆพวกนี้เนี่ยไปเลี้ยงซะโอเคเราไปหาสถานที่ในการท้าไฟกันดีกว่าเอาเป็นลานจอดรถละกันที่กว้างดีทั้งสองคนนะครับได้เผชิญหน้ากันเจ้าฟอสนั้นเริ่มฉากการต่อสู้นะครับด้วยการข่มขู่ก่อนเลยนี่เจ้าโลดแกจะได้รับบาดเจ็บหน่อยนะหวังว่าจะโอเคละกันไซตามะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ทำสีหน้านะครับแบบงงๆนะครับและพี่แกก็บอกเลยแล้วว่าก็เหมือนกันละกันว่าแต่ว่าถ้าแกแพ้ฉันแล้วอ่ะอย่ามาขอมาเป็นลูกศิษย์ฉันละกันนะเจ้าหนูทาง Butterfly ดี เอ็กซ์ นะครับที่เป็นฝ่ายเชียร์อยู่นะครับเห็นแบบนั้นก็หัวเราะร่าในทันทีโอ้มันเป็นสิ่งที่ดีเลยนะสำหรับฮีโร่ความมั่นใจแบบนั้นน่ะแต่มันก็เป็นเรื่องน่าอายสิ้นดีส่วนทางกบโซ่นะครับที่ดูการต่อสู้อยู่นะครับก็บอกแล้วว่าถึงแม้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นฟอสในการต่อสู้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับการเคลื่อนไหวไปตามจังหวะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลยสำหรับศิลปะการต่อสู้ชั้นแนวหน้าแบบนี้หากคุณทิ้งสไตล์การต่อสู้เอกลักษณ์ไปอาจจะทำให้ประสบการณ์ต่างๆนั้นเนี่ยที่เคยได้รับมา อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นเจ็บปวดได้ยังไงก็แล้วแต่ชายคนนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการเรียนรู้อย่างดีเขาหมายถึงไซตามะนะครับจะต้องได้รับการเรียนรู้นะครับกับการโจมตีที่โหดร้ายของพี่ฟอสโดยเจ้าฟอสนั้นก็เปิดฉากการต่อสู้ในทันทีนะครับมันรีบเปิดเพลงมานะครับแล้วก็เต้นไปนะครับตามจังหวะหัวใจของพี่แกโดยพี่แกออก step dance นะครับเล่นเอาไซตามะเรานะครับถึงกับหน้ายู่เลยแหละครับว่าไอ้บ้านี่มันทำอะไรกันเนี่ยและทันใดนั้นเองนะครับเจ้าฟอสนั้นนะครับก็บอกว่ามาเริ่มต่อสู้กันเลยแต่ปรากฏว่าไซตามะนั้นนะครับก็ชี้หน้าใส่เจ้าฟอสนะครับแล้วก็พูดบางสิ่งบางอย่างแต่ด้วยความที่ว่าพี่แกนั้นเปิดหูฟังนะฟังเสียงดังอยู่นะครับก็เลยไม่รู้นะครับว่าไซตามะพูดอะไรนะครับก็เลยต้องเอาหูฟังออกและทันใดนั้นเองนะครับก็เป็นการเปิดเผยแหละครับว่าไซตามะพูดอะไรนะครับไซตามะเตือนนะครับเจ้าฟอสแหละครับระวังรถด้านหลังซึ่งปรากฏว่ารถด้านหลังนั้นชนเจ้าฟอสนะครับกระเด็นลอยไปนะครับเหนือฟ้าเลยนะครับและพี่แกนั้นก็สลบลงไปนะครับอย่างง่ายดายเลยเองแพ้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโดยพวกที่ชนนะครับก็รีบลงออกมาจากรถนะครับแล้วก็โวยวายใหญ่เลยฉันเนี่ยพยายามจะบีบแตรไล่เขาแล้วนะแต่เขาเนี่ยก็ไม่ขยับไปไหนเลยเออว่าแต่ว่าคนที่สลบลงไปนั้นใครนะฮะนั่นฮีโร่คลาส เอ เจ้าฟอสนี่ว่าคุณฟอสนี่เองเฮ้ยแบบนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาหรือเปล่าเนี่ยทางไซตามะนะครับเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยพูดจาเตือนในทันทีเป็นยังไงล่ะฉันบอกนายแล้วว่าการฟังเพลงไปด้วยและการต่อสู้ไปด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอันตรายสุดๆเลยว่าแต่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกผิดเลยนะเนี่ยเพราะฉันก็เป็นสาเหตุเหมือนกันและไซตามะนะครับก็ชี้ไปที่ฟูบุกินะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่านั่นเป็นรถของเธอใช่ไหมถ้าอย่างนั้นอย่าลืมขอโทษเขาด้วยล่ะฟูบุกิฟูบุกินะครับเมื่อลงมาจากรถนะครับก็ถึงกับงงเลยโอ้ไซตามะนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอย่าบอกนะว่านายเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยไซตามะก็เลยอธิบายแหละครับว่าก็เพราะว่าอพาร์ตเมนต์เก่าของเขานั้นถูกทำลายไปก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ซึ่งปรากฏว่านะครับมีชายปริศนาปรากฏตัวขึ้นนะครับพร้อมกับพลังออร่าแปลกๆนะครับทางด้านฟูบุกิก็เลยบอกเลยแหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยมาเจอใครบางคนและเธอนั้นสัมผัสได้ถึงพลังแปลกในตอนนี้เธอก็เลยบอกเลยแหละครับว่าดูเหมือนว่าจะมาได้ถูกจังหวะพอดีไซตามะนายเนี่ยช่วยมากับฉันหน่อยละกันเดี๋ยวฉันจะให้นายเนี่ยติดตามฉันละกันในฐานะฮีโร่คลาส เอ ของหน่วยพิเศษของกลุ่มฟูบุกิของฉันไซตามะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็งงแหละว่าสมาชิกอะไรกันเนี่ยเหล่าบรรดาลูกน้องของฟูบุกิเห็นแบบนั้นนะครับก็ถึงกับตกใจเจ้านั่นเนี่ยเป็นฮีโร่คลาส เอ แล้วเหรอเนี่ยอะไรกันทำไมกันเจ้านั่นถึงได้เป็นได้หลังจากนั้นเจ้าสุจิดำนั้นพยายามสะกิดเรียกไซตามะไซตามะนะครับเห็นจังหวะดีนะครับก็เลยส่งเจ้าโปจินะครับกับอสุจิดำนะครับให้กับบัตเตอร์ไฟ ดี เอ็กซ์ นั้นนะครับในการไปเลี้ยงดูซะนะครับตามสัญญาของผู้แพ้หลังจากนั้นพี่ไซตามะของเรานะครับก็รีบวิ่งชิ่งไปเลยนะครับ feel แบบว่าเออไม่ต้องมีภาระในการเลี้ยงนะครับไอ้เจ้าพวกบ้านนี้อีกต่อไปแล้วไซตามะนะครับที่อยู่กับฟูบุกิในตอนนี้และเหล่าบรรดาลูกน้องนะครับก็เลยถามเลยครับว่าตอนนี้จะพาฉันเนี่ยไปเจอใครกันนะซึ่งฟูบุกินั้นดูเหมือนว่านะครับจะพาไซตามะนะครับไปเจอกับนักโทษคนหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่านะครับถูกทางด้านของผู้คุมนั้นปฏิเสธให้เข้าพบแต่ฟูบุกินั้นปฏิเสธนะครับเธอบอกว่าเธอนั้นจะต้องได้เข้าพบนะครับเพราะนี่ก็คือเหตุด่วนเหตุร้ายยังไงก็แล้วแต่เธอนั้นจะต้องไปเจอนักโทษคนนี้ให้ได้เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ชายปริศนาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งชายปริศนาคนนี้เนี่ยได้มาพบกับไซโคสนะครับที่กำลังถูกจับตัวอยู่ ซึ่งเราก็ได้รู้นะครับจากชายปริศนาแหละครับว่าต้องการตัวไซโคสนะครับไปทำการทดลองหรือวิจัยบางสิ่งบางอย่างซึ่งไซโคสนะครับที่กำลังรู้สึกตัวนะครับและตื่นขึ้นมาเมื่อเห็นชายปริศนาคนนั้นนะครับหน้าตาก็ตกใจแล้วก็หวาดกลัวสุดๆเลยและปล่อยพลังออกมานะครับเพื่อโจมตีใส่ชายปริศนาแต่ปรากฏว่าชายปริศนานั้นสามารถหยุดไซโคสได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งก็มีการเฉลยแหละครับว่าทำไมการใช้ปริศนาคนนี้สามารถโจมตีไซโคสนะครับผู้ที่ใช้พลังจิตได้โดยเขาก็เฉลยเลยแหละครับว่าการจะต่อสู้กับผู้ที่ใช้พลังจิตนี้เนี่ยจะต้องโจมตีไปที่สมองเท่านั้นโจมตีไปที่จุดเดียวนะครับและเราก็จะเห็นเลยแหละครับว่าไซโคสนั้นสลบไปนะครับกับการโจมตีที่รุนแรงของชายปริศนาคนนี้เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ไซตามะและก็ฟูบุกิโดยตอนนี้พวกเขานั้นนะครับกำลังขึ้นลิฟต์นะครับไปหานะครับคนที่เธอนั้นต้องการเจอโดยจะมีเหตุการณ์ flashback นะครับของฟูบุกินะครับโดยหลังจากที่ไซโคสนั้นนะครับได้เห็นการต่อสู้ของเหล่าฮีโร่ได้จบลงไปไซโคสที่อยู่ในสภาพย่ำแย่นะครับเธอเลยพยายามที่จะหนีไปแต่ปรากฏว่าได้มาเจอกับฟูบุกิเสียก่อนซึ่งแน่นอนฟูบุกิในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมให้ไซโคสหนีไปนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ย้อนกลับไปอีกแล้วนะครับโดยจะเป็นสมัยวัยรุ่นละกันทางด้านของไซโคสเนี่ยเมื่อก่อนก็ชอบในตัวของฟูบุกิมากๆเลยซึ่งในตอนเด็กนั้นนะครับทางด้านของไซโคสเนี่ยก็คือจะมีพลังใช่ไหมในการมองเห็นอนาคตและเธอนั้นนะครับก็คือพยายามจะไปบอกคนอื่นแหละครับว่ามนุษย์เนี่ยที่มีเยอะเกินไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะต้องกำจัดมนุษย์นะครับเพราะจะเป็นภัยร้ายต่อโลกและเธอนั้นก็พยายามจะไปบอกคนอื่นนะครับที่โรงเรียนแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครเชื่อในตัวของเธอเลยและหลังจากที่ทุกคนนั้นไม่เชื่อในตัวของไซโคสนะครับจึงทำให้นะครับไซโคสก็หายไปเลยนับตั้งแต่วันนั้นและการถูกตัดไปนะครับที่การต่อสู้กันนะครับระหว่างไซโคสกับฟูบุกิก่อนหน้านี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าให้เรานั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ไซโคสนั้นจะถูกจับตัวมานะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับวันพันแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแหมเรื่องราวเริ่มเข้มข้นแล้วนะมีการจับตรงจับตัวนะครับฟูบุกิของเราไซโคสนะครับจะเป็นยังไงก็ต้องไปรอดูต่อแน่นอนเพราะว่าภาคนี้เป็นหนึ่งภาคที่สนุกมากๆเลยนะครับถ้าเดินแบบนะครับตามฉบับอาจารย์วันนะก็ต้องไปรอดูกันอีกทีและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพันแมนก็คอมเมนต์มาและสำหรับใครนั้นที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ